มีเงินทองใช้ไหมล่ะ
เงินทอง
ใช่
อยากมีดิพี่ ทำไมผมจะไม่อยากมีล่ะ
ไปทำงานกับกูอีกสิ่งหนึ่งมาล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงตอบตกลงมากับพ่อไปหรือไม่ไปเนี่ย
พี่ก็บอกผมก่อนดิ ถ้าพี่บอก
เป็นงานที่ได้เงินทองเยอะมาก ไปไปไป ไปไหมล่ะ
ไป
ไป ไป
ไม่ดีกว่ามั้งพี่ ผมว่า
ไปไป มึงยังไม่รู้งานอะไรเลยมึงปฏิเสธแล้วเหรอ
เอ้า
มันเป็นเงินทองดีมากข้าครั้งหนึ่งเคยอยู่เหมือนกันนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย เสียงใคร
เสียงบกจะถูกรบกันละมั้ง
ใครมายิงในป่าวะพี่
นายพรานเนี่ยมั้ง
นายพรานนะ
เออล่าสัตว์ป่าบ้านนี่แหละ
อ๋อ ตกใจเลยเมื่อกี้พี่
ต้องตกใจเลยหรอก
พี่อยู่ไม่ตกใจบ้างเหรอ
นิดน้อยบ้างอะกู เลยมันก็ฆ่าพ่อแม่ของกู
เฮ้ย
แค้นถึงทุกทุกวันนี้ ทั้งที่กูก็จ่ายมันไปหมดแล้ว มันบอกว่าอะไรรู้ไหม ค่าดอกยังไม่พอ
โอ้โห มันอำมหิตจังอ่ะ
มันเอาเมียของกูไป แต่ทุกวันนี้กูไม่รู้เหมือนกันส่วนมากจะหลงละเมอ ไปกับอารมณ์ความเศร้าของกู ที่กูบอกเป็นคนดีเหลือเกินจริงๆ
ฮะ คือ คือนี่คือบททดสอบเหรอ
ใช่อยู่ แล้วกูจะไปบอกปู่พันธุ์ว่ามึงผ่านการทดสอบแล้ว
บททดสอบ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านาอาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ผม Tew พาลุยป่านะครับ พี่ๆก็ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ พาพี่ๆเนี่ยกลับขึ้นไปหาปู่พันธุ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งน้ำตกเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณตรงข้างหลังผมนะ ผมเนี่ยจะเดินไปหาปู่พันธุ์นะครับ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ปู่พันธุ์เนี่ย ทำอะไรอยู่นะ แต่ที่ผมไปวันนั้นเนี่ยก็คือผมไปเจอพี่สองคนนั้นที่ทำร้ายผมนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะผมได้บททดสอบเนี่ยสองสองครั้งแล้วนะ แล้วก็พี่ที่ผมไปหามาเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วนะ พี่ๆจำได้ไหมพี่เสื้อแดงกับ แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่ง แต่น่าจะอายุน้อยนะครับ เขาบอกว่ายังเหลืออีกหนึ่งบททดสอบนะที่ต้องทดสอบผมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปหาปู่พันธุ์แล้วก็ลองถามท่านดูนะครับว่า มันคืออะไรนะ เพราะว่า ท่านเนี่ยแบบว่าอยากจะ ให้ผมเนี่ยได้รับบททดสอบของท่านก่อนนะครับ ก็อาจจะได้เป็นศิษย์หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ยังไงก็รอไปลุ้นนะครับพี่ๆว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะคืออะไรนะครับพี่ๆเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องเดินทางไปใกล้ๆบริเวณน้ำตกก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนมารับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป โอเคครับพี่ๆทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็เดินมา ใกล้จะถึงน้ำตก แล้วนะครับซึ่งน้ำตกอยู่ ตรงขวามือผมนะ จะเดินมาตามทางนะพี่ๆโหยังมี รอยขุดเห็ดอยู่เลยนะครับ ว่าคนเนี่ยนะจะมาเดิน ก็มีรอยพวกเห็ดเนี่ย ที่เขาขุดไปนะ แล้วก็มีกองไฟกองเล็กๆหนึ่ง ก็กองใหญ่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะโห นี่รอยใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมว่าแปลงนี้น่าจะใหญ่มากเลยนะก็ช่วงนี้ก็ ใกล้ที่จะ หมดหน้าของเห็ดโคนสวนผึ้งแล้วนะครับตอนนี้ เห็ดโคนน่าจะหมดไปแล้วนะอาจจะมีหลงๆบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือน ครั้งแรกๆนะพี่ๆก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ เดินขึ้นไปก่อนนะ ผมเหมือนได้ยินเสียงใคร กระทบหินหรือว่าเอาไม้เคาะอะไรบางอย่างไม่รู้ครับพี่ๆผมได้ยินมาสักพักละตั้งแต่ผมเดินละ ผมว่าขอขึ้นไปดูก่อนดีกว่ามั้ง พี่ ได้ยินเสียงมาจาก ด้านบนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะ ลองเดินขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า คุ้นมากเลย เฮ้ย เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น เห็นไหม นะ เฮ้ยพี่ผมคุ้นๆมากเลยพี่คนนี้ พี่ พี่ พี่ใช่ลูกศิษย์ปู่พันไหม ผมคุ้นมากเลยอ่ะพี่คนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ เอ้า วันนี้ไม่คุยกับผมเฉยเลย เนี่ยเหมือนเขาก่อไฟไว้ด้วยนะครับ พี่คนหนึ่งอ่ะ พี่ ฮะ เอ้า เขาเดินไปนู้นเฉยเลย พี่คนหนึ่งไปไหนวะ พี่ เฮ้ย เสียงใครวะ อ้าว โห นอนสบายเลยนะพี่ จำผมได้ปะเนี่ย
มึงเป็นใครวะ
จำผมไม่ได้เหรอ
แป๊บหนึ่งเว้ย
ผมไงที่ผมไปหาพี่ตรงน้ำตกอะ แล้วก็พี่คนนั้นผมก็จำได้เนี่ย
แป๊บหนึ่งกูขอเวลาตั้งสติก่อน
อ่ะอ่ะ ผมให้นึกอ่ะผมโชว์หน้าผมให้ดูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ กูบอกกูเพิ่งตื่น
อ๋อเพิ่งตื่น แล้วพี่มานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ยพี่
เดินทางไกลไง
พี่ไปไหนมา
ทำธุระหลายอย่างปู่พันสั่งมาไว้ไง
ปู่พันสั่งเอาไว้
เออ
อ๋อแล้วปู่พันเป็นไงบ้างพี่
สบายดี
ปู่พันสบายดีนะครับ ดีนะครับที่ปู่พันเนี่ยสบายดีนะผมว่าจะไปหาปู่พันเนี่ยพี่
จะล้มมันแป๊บนึงอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
สติกูยังไม่กลับมาเต็มร้อย
โอเคพี่
โอ้
โอ้ย นั่งนั่งนั่งก่อนก็ได้พี่
มีธุระอะไรแล้วเนี่ย
นู่นพี่คนหนึ่งก็อยู่นู่นนะครับพี่พี่
อืมมันเป็นคนอย่างนั้นแหละ
วันนั้นผมรู้สึกเหมือนเขากระดีกระดาทำไมวันนี้เขาเงียบๆอ่ะพี่
ไม่รู้มันเหมือนกันหรอ
โหพี่
อืมว่าไง โอ้มาขัดจังหวะนอนกูหมดอืม
ผมจะไปหาปู่พันเนี่ยพี่ไปกับผมไหม
อืมไป ผู้พันสั่งให้กูไปหาของสมุนไพรนี่แหละ
ปู่พันให้ไปหาสมุนไพร
เออใช่ใช่ใช่
อ้าวใช่ใช่ใช่ด้วยเหรออ้าวพูดแล้วพูดแล้ว
มึงจะไปมึงก็ไปเองอยู่ว่า
อ๋อผมผมไปได้พี่แต่ผม อยากชวนพี่ไปด้วยไง
ไม่ว่างไปหรอก มึงจะไปกับกูกันไหมล่ะเดี๋ยวกูจะพาไป
ไปไหน ผมไปหาปู่พันนะ
ไปกับกูก่อนไปล่ะไปหาสมุนไพรแล้วค่อยไปหาปู่พันทีเดียว
ไปหาสมุนไพรอะไรผมไม่ไปพี่
มึงก็เดินไปเองเลยไป
ผมอาจจะเดินไปอยู่แล้วแต่ เออ ยังไงอ่ะ ผมก็ว่า อยากชวนพี่ไปด้วยไง
เหรอ
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่ง
รุ่นพี่คนหนึ่งก็อยู่นู่นนะ
แป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ปวดหัวเลยไงวะ
เอาเลยพี่ไม่ได้เจอผมหลายวันเลยเนี่ยพี่สบายดีไหม
ช่วงนี้ลำบากว่ะเองอ่ะ อืม
ผมอะ
อืม
ผม ก็นิดหน่อยครับ
เงินทองมันหายากใช่ไหมข้างล่างเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินทองของข้าวของเนี่ยมัน เยอะค่าใช้จ่ายมันเยอะมากเลยครับ
อยากมีเงินทองใช้ไหมล่ะ
ฮะ
อยากมีเงินทองใช้ไหมล่ะ
เงินทอง
ใช่
อยากมีดิพี่ ทำไมผมจะไม่อยากมีล่ะ
ไปทำงานกับกูอีกสิ่งหนึ่งมาล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงตอบตกลงมากับพ่อไปหรือไม่ไปเนี่ย
พี่ก็บอกผมก่อนดิ ถ้าพี่บอก
เป็นงานที่ได้เงินทองเยอะมาก ไปไปไป ไปไหมล่ะ
ไป
ไป ไป
ไม่ดีกว่ามั้งพี่ ผมว่า
ไปไป มึงยังไม่รู้งานอะไรเลยมึงปฏิเสธแล้วเหรอ
เอ้า
มันเป็นเงินทองดีมากนะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเงินทองใคร ผมจะไปเอาได้ยังไงล่ะ
ยังไม่ได้บอกขโมยอะไร
ผมรู้ว่าไม่ได้ขโมย
ไปไป ทองเส้น ทองคำเส้นใหญ่มาก
ทองคำ
ใช่
ทองคำตรงไหนอ่ะ
ไปหรือไม่ไปก็พอแล้ว
ผมไม่ไป ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่ไปแล้ว
ไปไป
ถ้าเป็น ถ้าจะไปขโมยอ่ะ ผมไม่ไปหรอก
ผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาพี่
ข้าเป็นห่วงเองกลัวเองลำบากแต่ข้าไม่ต้องการใช้เงินทองเลยหรอก
ไม่เป็นไรพี่ผมถึง
ไปปล้นบ้านเศรษฐีสักหลังหนึ่ง
ผมถึงไม่มีแต่ก็ ไม่ไปดีกว่า ผมว่า
ไม่เองฟังข้าก่อนนะเว้ย
ครับ
พวกมันรวยแล้วใช้เงินไม่หมด แล้วก็ไปเอาของมันมาสักหน่อย
อุ้ยไปเอาของคนอื่นได้ยังไงอ่ะพี่
แค่นี้ก็รวย มันเป็นคนชั่วเหมือนกัน
ไปเอาของคนอื่นไม่ดีมั้งพี่
พี่ไม่ไปผมไปเอง คิดดูแล้วกัน
ครับ
เงินทองกับความลำบากเองจะเอาอันไหน
ผมขออยู่แบบ แบบไม่ต้องไปเบียดเบียนใครดีกว่าครับพี่
ไปดีกว่า อย่าปฏิเสธข้าเลย
ผมว่าไม่ดีแบบนั้นน่ะ
ผิดนิดผิดหน่อยปูพันไม่รู้หรอก
ปูไม่เอาผม ผมอยากเป็นลูกศิษย์ปู่พันธุ์ผมไม่อยากทำเรื่องแบบนั้น
เป็นได้อยู่แล้วเดี๋ยวข้าสอนกับพาเป็นได้
อะไรพี่เป็นลูกศิษย์ปู่พันธุ์ทำไม พี่ต้องไปทำแบบนั้นด้วยอ่ะ
ข้ามีธุระจำเป็นอยู่นะ
ธุระจำเป็น ถึงผมจะขาดเหลืออะไร
ใช่
แต่ผมไม่อยากไปแบบว่าไปเอาของใครมาเลยอ่ะ
เอ็งเชื่อไหมครั้งหนึ่ง ข้าก็เคยอยู่แถบๆหมู่บ้านพวกเอ็งนี่แหละ
ฮะ
ข้าครั้งหนึ่งเคยอยู่เหมือนกันนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย เสียงใคร
เสียงพวกจะถูกรบกันละมั้ง
ใครมายิงในป่าวะพี่
นายพรานเนี่ยมั้ง
นายพรานนะ
เออล่าสัตว์ป่าบ้านนี่แหละ
อ๋อ ตกใจเลยเมื่อกี้พี่
ไม่ต้องตกใจเลยหรอก
พี่อยู่ไม่ตกใจบ้างเหรอ
นิดน้อยบ้างอาจจะเฉยๆ
ผมตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห พี่ผมว่าไปหาที่อื่นนั่งคุยดีกว่ามั้ง
อืมไปไหมล่ะ
แต่ผมไม่ไปกับพี่นะ ถ้าจะไปเอาของคนอื่นมาแบบเนี้ย
ถ้ามึงไม่ไปเดี๋ยวกูจะบอกปู่พันธุ์ไม่ให้มึงรับเป็นลูกศิษย์มึงไง
โอ้ไม่ งั้น งั้นผมขอไม่เป็นดีกว่า ถ้าจะต้องไปทำอย่างนั้นนะพี่
ไป ไปนะ
ถ้าต้องทำอย่างนั้นผมขอไม่ไปดีกว่านะ
ไป ปู่พันไม่รู้หรอกเฮ้ย
ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ก็จริงแต่คือผมมีสัจจะในตัวผมอยู่อะ
สัจจะของมึงคือหาอะไรวะ
ผมก็พูดไม่ถูก แต่ผมไม่อยากไปเอาของใครที่ไม่ใช่ของของคนของตัวเองอะ
มึงไม่เกี้ยขัดบทกูกูยังเล่าเรื่องของกูไม่จบเลย ใช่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  เสียมารยาทจริงๆนะมึงอะ
เรา เออผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมก็
พ่อแม่มึงไม่ได้สอนอะไรหรือไงเลยฮะ
สอนครับพี่สอน
แล้วทำไมมึงไม่จำใช่ใช่ใช่
จำแล้วครับพี่จำแล้วครับ ขอโทษครับ ผมแต่ผมไม่อยากไปเอาจริงๆครับพี่
มึงฟังกูให้ดีที่กูเล่าเรื่องที่กูเคยบอกมึงไว้นี่ใช่ไหม ว่ากูเคยอยู่ข้างล่างเนี่ยเพราะอะไรถึงกูต้องมาอยู่ตามป่าตามเขา
ครับ ครับ ครับผม
เจ็บใจนะมี เศรษฐีบ้านหลังนึง
พี่ผมว่าไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมว่าเริ่มมาร์ก
มึงกลัวเหรอ ฮะ
ไม่ได้กลัวผมว่ามันจะอันตรายพี่พี่เดินไปก่อนเลยไป
นายพรานนี่แหละได้เก่งกว้าง
ไปไปไปหาที่ที่ดีดีกว่า ไปพี่ไป
ผมมันได้เก่งกว้างนี่แหละ
นำ นำนำนำไปก่อนเลย ไปหาที่คุยที่ไกลกว่านี้ดีกว่าพี่
พวกไก่อ่อนเอ้ยกลัวนายพราน
ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะเออไปหาที่ไกลๆตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เออ มีเสียงคล้ายๆเสียงปืนเนี่ย อยู่ใกล้ๆผมนะ ผมกลัวจะเป็นอันตรายกับพวกผม แล้วก็พี่เขาสองคนนะครับ พี่เขาเดินไปนู่นแล้ว พี่คนหนึ่งก็เดินไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาที่คุย ไกลจากตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่า มันจะเป็นอันตรายนะครับ
ยุงเยอะจริงๆนะ
ครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็ได้มากับ พี่ของพี่คนนี้แล้วนะ พี่
นี่ไงวะ
พี่ต้องการอะไรหรือเปล่า อยากได้เสื้อหรือว่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผม
ยาเส้นไหม
อย่าเส้น
เออ
ไม่เอาครับพี่
คนดีจริงๆอะมึงนี่
คนดีดิพี่ ถ้าคนไม่ดีนี่
มึงลบมาดิเฮ้ย ไปหาฟืนอะไรมาก็ได้ไป
ไป ยุงกัดด้วยด้วยพี่
ไม่มึงอะเข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไป พี่เขาจะไปหาฟืนก่อนนะพี่ โอ้ย
กูยังเล่าเรื่องนั้นไม่จบเลย
ครับผมผม
มึงรู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงกูชวนมึงไป
เพราะอะไรครับ
มันยังเจ็บอยู่ในใจของกูตลอดที่ผ่านมา
ครับผม
กูไม่มีวันลืมเลย
ครับ
เรื่องนี้มันก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เพราะอะไรถึงรู้สาเหตุที่กูชวนไปบ้านเศรษฐีหลังนั้นรู้ไหม
ไม่รู้ครับ เพราะเขามีเงินทองเยอะหรือเปล่า
ไม่สำคัญเรื่องนั้น
ครับ
มันทำกับกูไว้แสบมาก
ทำอะไรอ่ะพี่
แต่ก่อนนั้นน่ะ กูนั้นเคยมีครอบครัวที่อบอุ่นมาก
อืม
มีทั้งพ่อ มีทั้งแม่ มีทั้งเมีย มีทั้งลูกสองคน
ครับ
แต่วันนั้นน่ะ ครอบครัวของกูนั้นลำบาก ลำบากเหลือเกิน
ครับ
พูดไปกูจะร้องไห้ไป
ไม่เป็นไรครับพี่ มันผมว่ามันเรื่องมันผ่านมาแล้วอ่ะ
วันนั้น เมียของกูนั้น ได้ไปยืมเงินบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง
ครับผม
ไฟแช็กที่มึงให้กูมานี่มันดีจริงๆนะ ไม่ต้องขู่ตามเงิน มันให้ลำบากทุกวันนี้
ดีครับไฟแช็กลูกนี้ผมเอาไว้พกติดตัวเวลาเข้าป่าครับ
ใช้ดีมาก
ครับผม
กูขอได้ไหม
เอาไปเลยครับพี่เอาเลยพี่ต้องการอะไรไหมเสื้อกางเกง หรือว่าอะไรเดี๋ยวผม
ตอนนี้กูยังไม่ต้องการนะ
เดี๋ยวผมเอามาให้
ถ้ามึงให้กูก็เอา มึงไม่ให้กูก็ไม่เอา
ครับผม
ขอเล่าเรื่องให้จบก่อน
ครับ
มึงอย่าเพิ่งมาขัดบทกูเลย
ครับ
ช่วงนั้นเมียครอบครัวของกูนั้นลำบากมาก เมียของกูได้ไปยืมเงิน
ครับผม
แต่กูจำจำนวนเงินนั้นไม่ได้แล้ว มันก็เยอะอยู่
ครับ
แต่ว่า พอกูก็ ช่วงนั้นกูก็หาเงินจ่ายมันไปเรื่อยๆ แต่ไอ้เตียบ้าอะไรนั่น มันคิดจะโกงกู
อ๋อ
มันเอาเมียของกูไป แล้วมันก็ฆ่าลูกสาวของกู แล้วมันก็ฆ่าพ่อแม่ของกู ยังแค้นถึงทุกทุกวันนี้
เฮ้ย
ทั้งที่กูก็จ่ายมันไปหมดแล้ว มันบอกว่าอะไรรู้ไหม ค่าดอกยังไม่พอ
โอ้โห มันอำมหิตจังอ่ะ
มันเอาเมียของกูไป แต่ทุกวันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเมียกูตายหรือยังหรือมีชีวิต ชาวบ้านก็ล่ำลือไว้ว่า พอมันได้สนามใจเสร็จมันก็ฆ่าทิ้งเลย
อืม
ครอบครัวของกู พังพินาศไปหมดเลย
ครับผม
จิตใจของมันนะ อำมหิตเหลือเกินอำไมกูแค้นนึงทุกวันนี้
ครับ
ถึงกูอยากจะชวนไปฆ่ามันด้วยไง
ผมว่า
แล้วเอาเงินมึงเงินทองมึงก็เอาไป
ผมว่า
มันมีเงินทองเยอะมากเลย
ผมว่าอย่าไปทำเลยดีกว่าครับเพราะว่า
ไม่ได้มึงอย่ามาขัดกูดิวะ กูคิดแบบนี้มานานแล้ว
ใจเย็นครับพี่เพราะว่าผมว่ากรรมใครกรรมมันครับ กรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับไป
รอเวรกรรมชาตินี้มันคงไม่ได้แล้ว
ผมก็พอเข้าใจอยู่ครับว่าเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันสะเทือนใจมากๆเลยผมฟังแล้วผมยังรู้สึกสะเทือนใจเลย
ทำไม่เป็นกู มึงจะไม่มีวันเข้าใจ
ครับผมก็ขอโทษด้วยครับ
พูดถึงแล้วกู
ใจเย็นครับพี่ ผมว่า ตอนนี้
คิดถึงลูกกูเหลือเกินเลย
<sighs> ลูกพี่ อ๋อทีนี้แย่เลยนะครับพี่พี่ เขาคิดถึงลูกเขานะครับ งานแย่เลย
เราต้องฆ่าเสียไอ้คนนั้นให้ได้
เฮ้ย ตกใจหมดเลยพี่พี่ทำอะไรเนี่ย
ไปกับกูไหมไป
ผมไม่ไป ไปไหนแล้วผมไม่ไปแล้วพี่ จะให้ผมไปสุ่มสี่สุ่มห้าโดนเขายิงตายมาขึ้นเลยทำไงล่ะ
มึงเป็นคนดีเหลือเกินจริงๆคนแบบมึงนั้นหาไม่ได้อีกแล้ว
ผมไม่อยากไปทำแบบนั้นกับใครเลย อ้าวเมื่อกี้ร้องไห้นี่พี่หัวเราะเฉยเลย พี่ พี่ปั่นผมมันเนี่ย
มึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจเลย
ว่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับ ยุงเยอะมากเลยพี่
เอาไปสูบดิยุงเยอะอะ
ไม่เป็นไรครับผม ไม่อยากสูบครับ
มึงผ่านการทดสอบแล้วแหละ
ฮะ
มึงผ่านการทดสอบแล้ว
ผ่านการทดสอบแล้ว
เออ หลายคนนั้น เจอแบบนี้เข้าไปของกู ส่วนมากจะหลงละเมอ ไปกับอารมณ์ความเศร้าของกู ที่กูบอกเป็นคนดีเหลือเกินจริงๆ
ฮะ คือ คือนี่คือบททดสอบเหรอ
ใช่อยู่ แล้วกูเลยไปบอกปู่พันธุ์ว่ามึงผ่านการทดสอบแล้ว
บททดสอบ อ้าว พี่โอ้โหผมก็ตกใจหมด ปั่นผมเนี่ย ที่ไหนได้เป็นบททดสอบ
แต่เรื่องที่กูเล่านั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อ้าว เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยทีนี้ โอ้งั้นนี่ผมก็ผ่านบททดสอบแล้วดิพี่
ผ่านสิวะ ปู่พันธุ์ให้กูมาทดสอบมึงเอง
โอ้หวานเจี๊ยบ
แต่ยังเหลืออีกอย่าง
เหลืออะไรครับพี่
ไม่บอกถึงเวลามึงก็ได้รู้
อ๋อ
รอบหน้า
ครับผม ครับ
อาจจะมีบททดสอบที่น่ากลัวกว่านี้
มีอีกเหรอพี่
มีสิวะ
โอ้โห
กว่ากูจะผ่านมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกัน
ได้ได้ครับได้
มันมีทั้งการต่อสู้เหมือนกัน
ผมจะพร้อม ผมจะพร้อมรับมือกับทุกๆอย่างพี่
ทั้งการต่อสู้
ได้ครับได้ครับ
มีหลายอย่าง
งั้น พี่จะไปบอกปู่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปกลับบ้านก่อนนะพี่
แป๊บนึงพูดคุยกันก่อน
ครับ
รีบกลับไปไหนวะบ้านช่องมึงไม่หนีไปไหนหรอก
ใช่ผมกลัวมันเย็นไง
ไม่ต้องกลัว กูจะคอยดูแลมึงไกลๆ ตราบใดที่มึงอยู่ในป่าแห่งนี้
ได้ครับ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาปู่พันธุ์ก็ได้
ได้ได้
ได้ได้ใช่ไหมพี่
ได้
งั้นเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมมาหาปู่พันธุ์ดีกว่า
เออ จำเอาไว้ อย่าหลงเลยกับสิ่งเงินทองมากมาย
ครับผม
จงมีสติ
ครับ
และอย่าประ ทะนงตัวเองมากเกินไป
ครับผม
มันจะทำให้มันเกิดความโลภ ความอิจฉาริษยา
ครับ ได้ครับ
ถ้ามึง เกิดความริษยา หรือมึงผ่านการทดสอบขึ้นมาแล้วจะทำมึงกลายเป็นผีป่าจนได้ วิชาของพวกกูก็เป็นผีป่าเหมือนกัน ถ้ามึงเดินเส้นทางที่ดีมึงก็ไปดี ถ้ามึงเดินเส้นทางที่ชั่วมึงก็ไปชั่ว
อืม ครับผม
กูคงต้องไปเหมือนกันแล้วแหละ
ครับ อุ้ย หายไปเลย โอ้ยพี่ๆผมว่าพี่เขาเนี่ยน่าจะ มีวิชาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยมาทดสอบเฮ้ย ใครเดินวะ ไม่เป็นไร ผมจะฟังคำพูดของพี่เขานะครับว่าแบบว่า ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพี่เขาจะคอยดูแลผมไว้นะพี่ๆ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะขอตัวแล้วก็ค่อยมาในวันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยบอกว่า ยังมีบททดสอบที่น่ากลัวกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นบททดสอบจิตใจของผมว่าจะทนต่อแรงกระตุ้นแบบนั้นได้หรือเปล่านะ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะพี่ๆ ผมดูจากที่พี่เขาพูดแล้ว แต่พี่เขาบอกว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงนะที่พี่เขาเล่ามานะ ที่พี่เขาต้องมาอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ย เพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เพราะเรื่องแบบนั้นนะที่พี่ๆได้ฟังไปนะครับ ผมก็ รู้สึกสะเทือนใจกับพี่เขามากๆเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวเนี่ยกลับก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมเนี่ยมาหาปู่พันธุ์ใหม่นะ โอเคครับ ก็ พี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ